I'm about
ผมกำลังจะประกาศชื่อรองอันดับหนึ่งและนางงามจักรวาลทั้งคู่มีบทบาทที่สำคัญเพราะว่าถ้านางงามจักรวาลคนใหม่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่สามารถครองตำแหน่งได้ครบวาระ ผู้ครองตำแหน่งคนแรกก็จะเป็นนางงามจักรวาล
The first.
รองอันดับหนึ่ง มิส เกาหลีนางงามจักรวาลคือมิสไทยแลนด์ภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนกนางงามจักรวาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
You're now the
ตอนนี้ก็เป็นนางงามจักรวาลคนใหม่นะครับได้รับรางวัลเงินสดและรางวัลมีค่าอื่นๆรวมแล้วมากกว่าหนึ่งในสี่ล้านดอลลาร์และตอนนี้ผู้ครองตำแหน่งคนก่อนซิซิเลียโบโลโกจะอ่านหลักการของนางงามจักรวาลและถึงช่วงของการเดินตามประเพณีของนางงามจักรวาลครับขอเชิญครับภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนก